น้อยรุ่น
อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับผม
วันนี้ มาทำอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อวันนี้มาเอ่อ
ตามสัญญา
ฮัน
ตามสัญญาที่ได้สัญญากับหลวงปู่ว่า ถ้าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็จะมอบถวายว่าวให้กับหลวงปู่
อ๋อ
ให้หลวงปู่ตอนนั้นมาอธิษฐานขอพรกับหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วย ให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็หลวงปู่สวงก็ช่วยให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสำเร็จแล้วก็มาถวายว่าวให้กับหลวงปู่สวง
เอ่อคือบนบานไว้ก่อน
อ่าบนบานไว้คนครับ บนบานไว้ ว่า
บนบานนะ
จะสมัครผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยมาขอให้หลวงปู่ช่วย
อืม
อ่าหลวงปู่ช่วย ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มาถวายว่าวให้กับหลวงปู่ตามสัญญา
ว่าว อืม
กดกล้องแล้วกันเลย
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ครับครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ผมครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไปแดง
ผู้ใหญ่ป้าแดงผู้ใหญ่ใหม่ๆอ่า
นะครับโอ้อ่านะครับ ผู้ใหญ่ไปแดงบ้านรุ่นนะครับนี่
อ่าบ้านรุ่นหมู่เจ็ดตำบลอโพนครับอำเภอวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับก็ถือว่า
อ่าครับ
หลวงปู่ช่วยจริง ๆนะ
ครับหลวงปู่ช่วย
นะครับ
ให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้แก้บนมีอะไรบ้าง
เอ่อก็มีหัวหมูสองหัวแล้วก็ว่าวใหญ่
ว่าวใหญ่
อืม แล้วก็บรรทัด
ประทัดจุดขอเลขด้วย
อ่าจุดโคเลขด้วยครับ
เอา
อ่าเท่าไหร่นะสองพันนัดเหรอสองพันหรือเท่าไหร่
พันห้า
พันห้า
พอดีมัน
พันห้า
ห้า
อ่ามันไม่มีว่าจะเอาสองพันนัดมันก็ไม่ได้ก็เลยได้แค่พันห้า
ไม่มีปกติจะเอาสี่พันแต่ไม่มีไปเมื่อเช้าก็หมด
อืม
ครับผม
หนึ่งห้าศูนย์มาบ้องกันเนี่ย
อ่า อ่า ไม่แน่ไม่แน่
เพราะว่าห้ามไม่ได้เนาะ
อ่าหมดที่แล้วอะไรนะหมดที่แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งบ่
หนึ่งเก้าหนึ่งมันออกศูนย์เก้า
อ่ามันออกศูนย์เก้า
ได้ไหมงวดที่แล้ว
หมดที่แล้วได้ กี่คนบ่
อ๋อ
ได้เป็นบางส่วน
แต่เป็นคนที่มีดวงเนาะจะได้
อ่า คนขายลอตเตอรี่เขาก็ได้อะ
อืมนะครับอ่ะ
ของได้อะไรไป
วันนี้ก็จะมาแก้บนโดยการถวายว่าวหลวงปู่และหัวหมูเส้นไหว้
ครับ อ่าถวายว่าวหลวงปู่ ครับหัวหมู
ก็ดีใจนะครับผู้ใหญ่บ้านก็เป็นศิษย์หลวงปู่สวงด้วยอ๋อ
ที่ได้บน อ่า ครับผมเป็นศิษย์หลวงปู่สวงครับ
ก็ช่วยพัฒนา
อ่า
หมู่บ้านพัฒนาหลวงปู่สวงจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับผม
อืมครับ เดี๋ยวก็โชคลาภก็จะดูในว่าวกันแล้วกันนะครับ
อ่ามาดูในว่าวกับหางบรรทัด
ครับ
ทั้งทีมเลยครับทั้ง
ทั้งทีมเลย
อ่าทั้งทีมเลยทั้งทีมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมผู้ช่วยทั้งสามท่านครับ ก็เลยมาเก็บบนให้กับหลวงปู่ตรงนี้
แก้บน แก้บน หลังจากที่บนไว้ แล้วก็หลวงปู่ก็ตามไปช่วยเนาะค่ะจนสำเร็จ
ครับช่วย ว่าจนสำเร็จ
ความคิดของคุณพี่ว่าหลวงปู่
อ่า ช่วยมีบารมีครับ
ช่วยจริง
ให้พ่อหลวงปู่ช่วย
บารมีหลวงปู่เนาะ
คุ้มครองครับบารมีหลวงปู่ช่วย
พูดมาแล้วขนลุก
ให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะคือมันมันดีใจ
จ้ะ ดีใจที่แอดมินก็ขนลุกเหมือนกัน
ครับดีใจเราเนี่ยลุกมาแล้ว
อืม
อันนี้ก็อยากให้ผู้ใหญ่แนะนำทีมงาน
มาทีมงานก็มีอยู่
เอ่อคนไหนผู้ช่วย คนไหนปกครอง
แม่สามคน
คนไหนปราบปรามก็ให้ผู้ใหญ่แนะนำ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับทีมงาน
อ่า ก็จะมี
แนะนำเลยค่ะ พี่ผู้ใหญ่เนาะแอดมินไม่รู้เนาะ
ครับผม
แต่สำหรับพี่เป็นผู้พี่ผู้ใหญ่เนาะ
อ่า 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 ผู้ใหญ่บ้านครับ
ฝั่งคนนู้น
แล้วก็เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง
ผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่บ้านชื่อ
อืม
ชื่ออะไร
ชื่อนายชิงชัยสาแก้ว
ครับ แล้วก็ผู้ช่วยปกครอง
ผู้ช่วยปกครองฝ่ายปกครอง
เป็น
บ้าน
ช่วยนายสุทธิรักษ์เกียรติงาม
ผู้ช่วย เป็นซึ่ง
ครับสวัสดี
คุณคุณ
เป็น
ครับ
นามสกุลคุณคุณนะเจียมงาม
ลูกชายของ
อ่าครับ
ลูกชายพิทัศน์ป่ะเนี่ย
อ๋อเป็นลูกชายของ
ครับนี่ก็เป็นลูกชายของคุณทัศน์
อืม อ๋
ที่เฝ้ากระท่อม
อ
และอีกคนหนึ่งก็ผู้ช่วยปกครอง
อ๋อ
ก็
ครับสวัสดีครับ
ครับอ๋อสวัสดีครับผม
นายไพฑูรย์เจียนงาม
ไปทูลเจียนงามครับ
อ๋อเป็นแต่พี่น้องกันเลยนะ
ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็
นะครับ
อาวุโสหน่อยก็เขียนในว่าวเป็นปราบปราม
อ๋อฝั่งโน้นเนาะ
อ่า
อ๋อ
ในสมัยกิจพิกุลผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบ
ครับ
ค่ะ
หรือเรียกแนะนำคือพรสแหละ
ครับ
พรสจ้ะ
อ่าผู้ช่วยพรฝ่ายรักษาความสงบ
มีผู้ใหญ่มีผู้ช่วย
แล้วผู้ช่วยหุงข้าวมีไหมเนี่ย
จงข้าวไหม
ข้างหลัง ผู้ช่วยหุงข้าว
แล้วก็ทีมงานสายบุญทุกๆ
ทีมงานออกครับสาธุสวัสดีครับ
คนที่สนับสนุนก็อยู่ข้างหลังครับทีมงาน
อยู่เบื้องหลังครับ
แล้วก็ฟังทางโน้นนั่งเก้าอี้ก็แม่ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ครับอ้วนๆหน่อยกำลังทานอาหารอร่อย
อ๋อ
อืม
ครับ แล้วก็ลุงลุงนั่งเก้าอี้ก็ที่ปรึกษาก็จะเป็น
เสื้อลาย คุณพ่อเสื้อลาย
คุณพ่อรันเจียนงาม
โอ
ครับ
ครับ ก็เจียน้งามเยอะอยู่
เยอะอยู่เนาะ
ครับ
ที่ปรึกษาอาวุโสอย่างนี้
ครับอาวุโส
อืม
แล้วก็ฟังทาง
แล้วนะ
เรียกง่าย ๆคือ
โน้นก็
ผู้ทรงคุณวุฒินี่แหละ
ที่ปรึกษาไออบต
ครับ
ครับ แล้วก็ที่ปรึกษา
จ้องโทรศัพท์อยู่ตอนนี้
ท่านใหญ่นี่ก็ท่านสมัยประดิษฐ์เป็นพ่อตาครับ
อืม
อันนี้ก็แนะนำเยอะหน่อย ทางโน้นก็แม่แม่ยายของท่านผู้ใหญ่บ้านก็จะเต็มยศหน่อย
จ้ะ
โอ้
แล้วก็แม่ผู้ช่วยปราบปรามก็เต็มยศหน่อย
อ๋อ เป็นนางรำด้วยเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ญาติพี่น้องชาวบ้านที่นั่งอยู่ในเก้าอี้ก็มาสนับสนุนทีมงานครับ
ค่ะมาร่วมงานเนาะค่ะเนาะ
มีนางรำไหมเนี่ย
ก็นางรำก็สายบุญครับ
ทั้งหมดเลย
สายบุญแล้วก็ทั้งหมดเลยร่วมกันครับ
อ๋อ
ก็สำเร็จแล้วมา
ครับ ถ้าจังหวะได้ก็ไปตามใช่ไหมคอยมีจังหวะ
ครับ อันนี้ทีมงาน
วันนี้ก็จะมาเลขนี่จะเอาเลขอีกเนาะผู้ใหญ่จะเอาเลขด้วยใช่ไหมวันนี้
ผู้ใหญ่จะเอาเลขในหางบรรทัด แล้วก็จะให้ผู้ใหญ่จุดธูปเสียงทายอีกชุดหนึ่งในหลวงปู่
เลขวางครับ ขอหลวงปู่เผื่อได้ค่าที่ได้กับผู้ได้
ครับ
อืม ได้
หลวงปู่ได้ช่วยให้สำเร็จ
สำเร็จนะครับเพื่อมีโชคลาภ
ก็มาตามสัญญาที่กล่าวไว้กับหลวงปู่
มีฟันอะไรไหมตอนที่สมัครผู้ใหญ่คิดว่าจะชนะไหมมีความรู้สึกไหม
อ่า ฝันนะครับ ฝัน
ครับ
ฝันว่าเดินข้ามข้ามไอ้คลอง
อ๋อ
มันพอมันมีน้ำน้ำไหล ก็ฝันว่ามีคือว่าเดินลุยน้ำลงไปเรื่อยๆก็จูงมือกันสิ นี่ครับข้ามข้ามน้ำไปสำเร็จ แล้วก็พอข้ามเสร็จก็หันมามองเอาเราพอกันเดินข้ามมาได้ยังไงครับ น่าจะเป็นบารมีหลวงปู่ช่วย
น้ำน้ำลึกน้ำใหญ่
จูง อ่าน้ำลึกครับน้ำลึกเพียงเอวครับ ประมาณเอวนะครับ ก็เดินลุยน้ำเข้าไป มองไปถึงฝั่งของนู้นโอ้ทำไมมันไกลจังเลย เราจะข้ามได้ยังไง
อืม
อืม
พอดีนะมีบารมีหลวงปู่ช่วย ก็เลยพากันจูงมือกันสี่คนน่ะเดินข้ามน้ำไป
สำเร็จเลย
อ่าสำเร็จ
สำเร็จ
อืม
พูดแล้วก็ขนลุก
พูดแล้วคนลุกจริง
แล้วสำหรับอ่า
ๆนะ
อายุของคุณพี่เท่าไรเนาะค่ะ?
อ่าห้าสิบเอ็ดย่างเข้าห้าสิบสองเดือนมีนาก็ห้าสิบสอง
ห้าสอง
5152 เนาะ
ครับ
อ๋อห้าสิบสองเลย
ห้าสองเนาะ
ก่อนที่จะ อ่า มาบน อ้อ บนไว้แล้วเหรอ ค่อยมาฝัน
ครับบนไว้แล้ว ก่อนวันเลือกเลือกตั้งประมาณสองน่าจะเป็นเลือกตั้งวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ น่าจะเป็นคืนวันที่ยี่สิบสี่อะนอนฝัน อ่า
อืม
ฝันช่วงนั้นช่วงเช้าก็มาเลือกตั้งเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้เลย ติดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับติดเลยครับ
ติดผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
ผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากไหมถ้าใครอยากจะสมัครอบตอยากเป็นนู่นเป็นนี่ให้มาขอหลวงปู่สวงมีวิธีทำยังไงบ้าง
เอ่อก็มีวิธีก็ คือมาจุดธูปอะไรนะจุดธูป
ถวายขันห้าขันแปดหมดครับครับขอพรหลวงปู่
อ่าจะไว้ข้างหน้าขั้นแปด พอพอพอหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยแล้วก็เขียนชื่อเขียนอะไรใส่ในไอ้
ผ่าน
พานคันห้าคันแปด
ไอ ครับ แล้วก็เสียบไว้ในหน้าอกหลวงปู่ก็ยังอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้เอาออกมา
ครับ ใน ที่ท่านผู้ดูแลกระท่อมก็เขียนผมก็เขียนชื่อ
อืม
ชื่อทีมงานมีใครบ้างมีข้างมีทั้งหมดผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ใส่กระดาษแล้วก็เหนียวไว้ที่หน้าอกของหลวงปู่ครับ วันที่เรามาบน พอบนเสร็จแล้วก็ก็อธิษฐานขอพรกับท่าน ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลวงปู่ให้จริง
ครับ
ๆ นะ
ครับให้พวกเราก็
ทีมงานรายจำปี
บนขออะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับผมได้ครับ
การงานก็ได้โชคลาภก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับการงานโชคลาภก็ได้งานการงานก็ได้ครับ อย่างผมนี่คือการงานก็มาขอท่านหลวงปู่กับสำเร็จ
ค่ะ สำเร็จ แต่วันนี้ก็จะขอโชคลาภให้กับ FC ด้วยเนาะ
ครับผม
จากทางช่องของแอดมินหลาย
อ่าน่าจะจุดธูปเสียงทาย
ๆช่องนะคะ
ขอจะให้ FC
ค่ะ รอติดตามชมเด้อ อายุของคุณพี่ 51 52
ครับ
นะคะ
หนึ่งห้าสองเกิดพศหนึ่งห้า
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
พ.ศ. 15
อ่าพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
สิบห้า
เกิดวันที่หนึ่งมีนา
อายุก็อายุก็
ค่ะ
หนึ่งมีนา
ประมาณห้าหนึ่งห้าสองนะจ๊ะ
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสองเดี๋ยวเขียนอายุลงว่าวเลยวันนี้วันนี้ เขียนพศกับอายุเลขเลข เลขมงคลพิทัศน์เลขสวยด้วยเดี๋ยวค่อยจุดอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาเลขอะพศอายุก่อน
อ๋อพศผู้ใหญ่
ครับหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้ากับอายุก็ห้าสองห้าหนึ่ง
ไม่ทัน
เกิดพศสองห้าหนึ่งห้าอายุก็
วง อืมถวายหลวง
ก็
ห้าหนึ่งห้า
ปู่เพื่อ
ห้าห้าหนึ่งห้าสิบเอ็ดปี
สอง
ครับ
ค่ะ
เพื่อใครเห็น
วันที่หนึ่งมีนาก็ห้าสิบสอง
ค่ะ
ครับพอดีว่าใครเห็นคลิปอาจจะซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้เพื่อโชคลาภ
ครับ
อายุกับพศเกิดมาเลขเดียวกันเลย
เสร็จแล้วบ่ มีชื่อเยอะเนาะ
ห้าหนึ่งห้า
คือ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 ฮอนกหู
กับห้าหนึ่งห้าสอง
คือบ่ฮอหีบ
อืม อืม
เขียนหมดเลยทีนี้นะ
นะครับนี่ว่าวนะครับ
ทีมงาน
มือซ้าย
พี่ พี่ทัศน์ว่าทำว่าว
ครับเขียนมือซ้าย
ชุดนี้ยากมากเลย
โอ้ทำว่าวชุดนี้เนี่ยเครียดมากเลยครับ
ครับ
เครื่องช็อตไปสามอัน
อ๋อ ไม่เลย
อ่า
แสดงว่าลูกปู่ดีใจ มาวันนี้ก็พึ่งต่อย
บอกแต่เขา
อืม
ทำอันนี้ลุง
ครับนี่เดอ FC นะครับเบาถวายหลวงปู่
พอรันข้างบนด้วยคุณพอรันนะตรงนี้ก็ได้
มือซ้ายมือขวาเนี่ย
อืมอืมจะเป็นอะไรคู่ จะเป็นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นแบ็ค
อ่าแบ็ค
ปีกซ้ายปีกขวา
อ่าปีกซ้ายปีกขวาแล้ว
แบ็กซ้ายแบ็กขวา
แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายปีกขวา
อ๋อ
ตรงนั้นนะ
เลขมงคลผู้ใหญ่ตัวใหญ่ ๆ เลยสองห้าหนึ่งห้า
เกิดพศสองห้าหนึ่งห้า
กลมๆเลยครับ
แล้วก็เลขเลขอายุสองห้ากับ
อันนี้ก็ตัวนี้แหละพี่ตัวเดิมเลย
ตัวเดิมเลยครับเนาะ
ครับ
ตัวเดิม
นี่นี่อยู่นี่นี่
อยู่
มันมัน
อยู่นี่หมดเลยครับอยู่นี่หมด
นี่หมดเลยเนาะ
มันวนในนี้
เลยครับกลมเลย
เอาวงกลมให้เลยครับเป็นหลวงปู่
กลมๆเลยครับ
เออวงกลมเออวงเล็บอ่ะ
อ่า
อ่า
เอา
สวยแล้วสองห้าหนึ่งห้าได้ FC นะครับ เลขเลขมงคลผู้ใหญ่บ้านนะครับสองห้าหนึ่งห้า
มองละ
ห้าสิบเอ็ดปีย่างเข้าห้าสิบสองก็
อบตของเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดปี
พอดีเลยสองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้าอ่ะ
สองห้าห้าหนึ่งห้า
ไว้อยู่ในนั้นหมดเลยเนาะค่ะ
สอง ครับอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อยู่นี่หมดเลยครับตัวเดียวนะอยู่นี่หมดเลยทั้งอายุทั้งพศโอ้จะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็วันเกิดหนึ่ง
อืม
ไหน
มันเกิดที่หนึ่ง
อ่าวันที่หนึ่งมีนา
ชี้ใหม่ค่ะคุณพี่ ชี้ใหม่ค่ะ
นี่ครับ
วันที่หนึ่ง
อ่า เกิดวันที่หนึ่งพศหนึ่งห้า
อ่า
มันอยู่
อยู่นี่
ห้าสิบสอง
ในนี้หมดเลยเนาะ
อ่าอยู่ในนี้หมดเลยครับ
โอ้สมพ่อเลข
เลขมงคลอยู่ในนั้นหมดเลย
เลขมาครบวงจรจน
ครับนี่ครบวงจร
มีดวงตัวเนี่ย
ได้เลย
อืมอ่ะดูแบบชัด
อายุห้าสิบสองเกิดวันที่หนึ่ง
ๆอืม
ปีพศหนึ่งห้า
อืม
สองห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าแล้วก็
ส่ง
อะไรนะ
FC เลยครับ
ไม่แน่เนอะอายุ
ไม่แน่เนาะเพราะว่ามันดวงกำลังขึ้น เลขอาจจะมาเหมือนกันเลขมงคลนะครับ
ที่มาแก้บนในวันนี้เนาะ
เลขมงคล
ห้าหนึ่ง
ครับ
สองห้าหนึ่งห้า
ปู่ก็ช่วยได้
อายุห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่งห้า
คะแนนก็
พศหนึ่งห้าโอ้ไม่ต้องเขียน
สาธุ
แล้วก็เกิดค่ะแล้วก็เกิดวันที่หนึ่ง
เยอะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันตรงกันหมดเลยนี่
ครับเอาโอเค FC ลำลากันไปเนาะสาธุสาธุคุณสวัสดีครับผม